เป็นการเลือกตั้งคณะกรรมาธิการการกีฬานะครับ ขอเชิญท่าน สมาชิกเสนอชื่อกรรมาธิการพร้อมทั้งผู้รับรอง5ท่านด้วยครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายปริญญาฤกษ์รายผู้แทนราษฎรกำแพงเพชรพลังประชารัฐ ผมขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการ กีฬานะครับจำนวน15ท่านปีดังต่อไปนี้ ท่านที่1นะครับนายชิตวันชินอนุวัฒน์ท่านที่2นาย วิทิวัฒน์สิทธิ์ปันสวนปลูกท่านที่3นายพิชัยแจงจันยาวงศ์ พรรคเพื่อไทยนะครับท่านที่1นายจิรวัฒน์ศิริพานิช ท่านที่2นะครับ นายวัชรพลขาวขำท่านที่3นาง นุชนาถจารุวงศ์เสถียร ท่านที่4นายธเนศเครือรัตน์ท่านที่5นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ พรรคภูมิใจไทยนะครับท่านที่1เป็นจำนวน2ท่านนะครับท่านที่1ท่านองอาจ ฉัตรชัยพลรัตน์ท่านที่2นายพิชัยชมภูพล พรรคพลังประชารัฐ2ท่าน นายปริญญาฤกษ์รายท่านที่2นายจตุพรกมลพันทิพย์ พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน1ท่านนะครับนาย วิชัยสุทธวาท พรรค ประชาชาตินะครับเป็นจำนวน2ท่านนะครับนายสมมุติเบญจลักษ์ท่านที่2นะครับนายสุไรมาน มือเนบีเนนะครับ เป็นจำนวนทั้งหมด15ท่านขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับ มีผู้รับรองถูกต้องนะครับ มีท่านสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ ถ้าไม่มีนะครับถือว่าที่ประชุมเห็นชอบตามนี้นะครับเชิญท่านเลขาครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการการกีฬา 1. นายชิตวัน ชินอนุวัฒน์ 2. นายวิทย์วิสิทธิ์ ปันสวนปลูก 3. นายพิชัย แจ้งจันยาวงศ์ 4. นายจิรวัฒน์ สิริพานิช 5. นายวัชรพล ขาวขำ 6. นางนุชนาถ จารุวงศ์เสถียร 7. นายธเนศ เครือรัตน์ 8. นายสมพงษ์ อมรวิวัฒน์ 9. นายองอาจ ฉัตรชัยพลรัตน์ 10. นายพิชัย ชมพูพล 11. นายปริญญา ฤกษ์ราย 12. นายจตุพร กมลพันทิพย์ 13. นายวิชัย สุดสวาท 14. นายสมมุติ เบญจลักษ์ และ 15 นายสุไลมาน บือแนปีเน